มีคำถามที่น่าสนใจมาถามเราในวันนี้นะครับและที่สำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องของซีรีส์ในช่องด้วยใช่ไหมครับน้องปะเก๋าครับ
ใช่ การกลัวเซ็กอะค่ะหรือ asexual ค่ะมันมีอาการยังไงบ้างรักษายังไงค่ะ
อ๋ออาการยังไงบ้างแล้วก็รักษายังไงบ้างนะครับ
ใช่ ใช่ demisexual กับ asexual มันต่างกันยังไงบ้างคะหนูอยากรู้ว่าถ้าสมมติเรารักแต่ว่าเราไม่ใคร่
ครับ
เราจะทำยังไงให้ชีวิตคู่มันไปกันรอดคะ
โอเค สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมแล้วนะครับกับหมอติวุฒิ Sexologist ครับ วันนี้รายการของเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับแต่มากับน้องปลาเก๋าครับ
ปลาเก๋า
เนื่องจากว่าน้องปลาเก๋าเนี่ยจะเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมนะครับมีคำถามที่น่าสนใจมาถามเราในวันนี้นะครับและที่สำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องของซีรีส์ในช่องด้วยใช่ไหมครับน้องปลาเก๋าครับ
ใช่
เชิญน้องปลาเก๋าเลยนะครับว่ามีคำถามอะไรอยากจะถามหมอครับ
ค่ะพอดีนะคะหนูดูซีรีส์จาก MONOMAX ค่ะชื่อเรื่องว่าเมื่อรักคือเธอฉันเลยโอเค และเรื่องราวนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับหนุ่มนักเขียนคาสโนวากับสาวที่กลัวเรื่องการมีเซ็กนะคะเป็นสาวจิตแพทย์ค่ะหนูเลยมีคำถามว่าการกลัวเซ็กอะค่ะหรือ
ครับ
asexual ค่ะมันมีอาการยังไงบ้างรักษายังไงค่ะ
อ๋ออาการยังไงบ้างแล้วก็รักษายังไงบ้างนะครับโอเคนั้นต้องมาพูดคำนี้ก่อนนะครับว่าคำว่ากลัวเซ็กเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งคือว่า
ใช่ ใช่
erotophobia คือกลัวการกระตุ้นความรู้สึกทางเพศหรือว่ากลัวการมีเพศสัมพันธ์อันนั้นอาจจะเป็นกรณีหนึ่งนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องของ asexual นะครับอันที่สองบางคนไม่กลัวการมีเพศสัมพันธ์แต่กลัวเรื่องของการสอดใส่ นะครับเขาเรียก coitophobia คืออย่างเช่นว่าบางคนอยู่ด้วยกันได้มีอะไรกันได้เช่นอาจจะเป็นหญิงชายอย่างเงี้ยถ้าจะสอดใส่เมื่อไหร่ปุ๊บกลัวทันทีนะครับก็จะมีอันที่2แล้วนะครับอันที่3อย่างในเคสนี้เนี่ยเราจะมีคำว่า asexual เท่าที่หมอดูมาเนี่ยก็คิดว่านางเอกคนนี้น่าจะเป็นกรณีที่น้องปลาเก๋าถามครั้งสุดท้ายคือคำว่า asexual มากกว่าก็คือเป็นเรื่องของเพศวิถีอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าน้องปลาเก๋าถามว่า asexual เนี่ยคืออาการยังไงรักษายังไงคำตอบของหมอก็คือ asexual ไม่ใช่อาการ นะครับแสดงว่าไม่ใช่ความเจ็บป่วยเป็นเรื่องของความปกติชนิดหนึ่งเป็นเรื่องของเพศวิถีของคนคนหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยมีเพศวิถีในการรักแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับต่างเพศเราเรียกว่า heterosexual ก็คือคนที่รักแล้วก็ที่จะร่วมเพศกับคนต่างเพศได้ ถ้าต้องการแบบนั้นแต่เป็นเพศเดียวกัน ก็เรียก homosexual ถ้าต้องการแล้วต้องการกับสองเพศ ก็เรียกว่า bisexual ไม่ต้องการกับเพศใดเลย ในแง่ของการมีเพศสัมพันธ์นะครับ เน้นเสมอคือการมีเพศสัมพันธ์ ไม่เกี่ยวกับความรักนะ เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ เรียกว่า asexual แต่ว่าเป็นเพศวิถีหนึ่ง ซึ่งเราพบในโลกใบนี้ได้นะครับ ฉะนั้นจึงไม่ใช่อาการและไม่ใช่ความผิดปกติ ฉะนั้นคำตอบก็คือว่าไม่ต้องรักษาครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจเขาว่าทำไมก็ถึงมีเพศวิถีอย่างนี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมทราบไหมครับว่า นอกจากเป็นเรื่องของเพศวิถีของคนในปัจจุบันแล้วนะครับ asexual ยังเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ด้วย เราเรียกว่าอัตลักษณ์ทางเพศวิถี หมายความว่าฉันมั่นใจเลยว่าฉันจะมีเพศวิถีที่เป็น asexual ฉันก็บอกประกาศให้ทุกคนรู้เลยว่า ฉันคือ asexual เหมือนอย่างเช่น บางคนที่รักเพศเดียวกัน เช่นชายที่รักกับชายนะเราก็เรียกว่าชายรักเพศเดียวกัน แต่ถ้าเกิดชายคนนั้นเขามีอัตลักษณ์ด้วยว่าเขาเป็นเกย์เขาก็จะประกาศตนว่าฉันเป็นเกย์ด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศวิถีเช่นเดียวกัน ก็เป็น LGBTQ จำได้ไหมครับเคยได้ยินอันนี้เนาะ
เคยได้ยิน
หรืออย่างเช่น หญิงที่รักเพศเดียวกันคือหญิงรักหญิง ถ้าเขาประกาศตัวว่าเขาเป็นเลสเบี้ยน เขาก็เป็นตัว L ด้วยก็เป็น LGBTQ นะครับ แล้ว asexual ตัว A อยู่ตรงไหน น้องปลาเก๋าทราบไหมครับ เคยได้ยินคำว่า LGBTQ+ ไหมครับ
เคย
ตัว plus นั่นแหละคือเครื่องหมายบวก ก็จะมีตัวอื่นๆอีก เช่น IAN ตัว A ก็คือ asexual นั่นเอง
อืม
เห็นไหมครับ เป็นเพศวิถีอย่างหนึ่ง และเป็นอัตลักษณ์ทางเพศวิถีอย่างหนึ่งครับ
Demisexual กับ asexual มันต่างกันยังไงบ้างคะ
โอเค อันนี้น้องปลาเก๋าทราบมาจากที่ไหนครับคำว่า demisexual เคยได้ยินมาหรือว่า อยู่ในหนังซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยน้องปลาเก๋าเพราะว่าเป็นคำถามที่คุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินเลยนะครับ หรือบางคนอาจจะดูหนังมาสังเกตว่าซีรีส์ในปัจจุบันเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องของเพศต่างๆ อย่างดีมากเลยนะครับนั้นก่อนอื่นเนี่ยหมอขอให้ ทางคุณผู้ชมดูรูปขนมปังนี้ก่อนนะครับ จะเป็นขนมปังซึ่งบ่งชี้ถึงแกนเพศต่างๆ อยู่ 4 แกนนะครับ เดี๋ยวน้องปลาเก๋าดูไปด้วยกันนะครับแกนแรกนะครับก็คือแกนที่เขียนว่า gender identity อันนี้แปลว่าเพศสภาพนะครับ จะมีเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศสภาพ คือเมื่อเราเกิดมาปุ๊บเนี่ยทุกคนจะมีแกนนี้ก็คือเรื่องของเพศกำเนิดนะครับ แกนนี้ก็จะบ่งชี้ว่ามีอวัยวะเพศใด เช่น มีอวัยวะเพศชาย มีองคชาตก็เป็นเพศชาย มีอวัยวะเพศหญิงก็เป็นเพศหญิง แต่จริงๆ เมื่อเราโตขึ้นมาเนี่ยตัวสมองครับจะเป็นตัวรับรู้ว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
เช่นเกิดมาเนี่ยถ้าเรามีอวัยวะเพศชายคือมีองคชาตโตขึ้นมาเราอาจจะเป็น เพศชายแต่กลายเป็นผู้หญิงถูกไหมครับเราก็เรียกเป็นผู้หญิงข้ามเพศอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นได้แต่ถ้าเกิดว่าโตขึ้นมาเป็นชายก็เป็นผู้ชายตรงเพศหรือผู้หญิงตรงเพศอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ทีนี้ผู้ชายตรงเพศกับผู้หญิงตรงเพศเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรักเพศเดียวกันนะครับเราคิดว่าผู้ชายตรงเพศคือจะต้องเป็นชายรักหญิงหญิงตรงเพศคือหญิงรักชายจริงๆไม่จำเป็นครับมันอยู่ที่แกนนี้ครับก็คือหัวใจครับเป็นตัวบ่งชี้ถึง sexual orientation หรือเพศวิถีนั่นเองว่าเราจะรักชอบเพศใด นั่นแสดงว่าผู้ชายตรงเพศหรือผู้หญิงตรงเพศก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องรักเพศเดียวกันนะครับนั้นทั้งหมดเนี่ยในกลุ่มของแกนเพศวิถีก็คือ sexual orientation นั้นสามารถที่จะมีได้ทั้งรักต่างเพศรักเพศเดียวกันนะครับรักสองเพศเรียกว่า bisexual ก็คือ bi นั่นเองหรือรักเกิน2เพศเรียกว่า polysexual แล้วก็รักได้ทุกเพศเราเรียกว่า pansexual นะครับหรือถ้าไม่ต้องการที่จะมี รักหรือเพศสัมพันธ์กับเพศใดเลยก็คือ asexual ที่น้องปลาเก๋าถามตั้งแต่ครั้งแรกนะครับอันนี้จะได้เข้าใจตรงนี้ก่อนเป็นพื้นฐานนะครับเอาล่ะแล้วทีนี้มาดูตารางนี้ต่อนะครับเส้นนี้นะครับจะเป็นการบ่งชี้ว่าในเพศวิถีที่เป็น คนที่มีความ asexual คือไม่ต้องการมีเพศสัมพันธ์กับเพศใดเลยคือ asexual กับตรงนี้เนี่ย sexual ก็คือมีเพศสัมพันธ์กับเพศใดๆได้ไม่ว่าจะเป็นกับเพศเดียวกันกับเพศตรงข้ามกับ2เพศแต่ demi อยู่ตรงกลางครับ demisexual ที่น้องปลาเก๋าถามตรงกลางคืออยู่กึ่งกลางระหว่าง asexual กับ sexual ทวนใหม่นะครับ asexual เนี่ยไม่ต้องการที่มีเพศสัมพันธ์กับเพศใดเลยเป็นเพศวิถีหนึ่งในปัจจุบัน sexual นี่คือมีความต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์อาจจะกับเพศตรงข้ามกับเพศเดียวกันกับทั้งสองเพศหรือกับหลายๆเพศนะครับแต่ว่า demi คืออยู่กึ่งๆแปลว่าสามารถที่จะต้องการมีเพศสัมพันธ์ได้บ้างถ้าเขารู้สึกดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า demisexual นั้นรู้สึกมีความผูกพันทางอารมณ์และทางใจอย่างลึกซึ้งในการคบกันระยะยาวและอย่างลึกซึ้งนะครับ น้องมะเกาอาจจะงงไหมครับว่าเอ๊ะอาจจะเหมือนหนูก็ได้หนูรู้สึกว่าบางทีหนูคบใครก็อยากคบนานๆก่อนค่อยมีเพศสัมพันธ์อันนั้นไม่เกี่ยวครับอันนั้นสมมติว่าน้องมะเกาปกติชอบเพศเดียวกันหรือชอบเพศตรงข้ามครับ
ส่วนตัวหนูเป็นไบเซ็กชวลค่ะ
แจ้งได้อย่างเปิดเผยเพราะเป็นเรื่องธรรมดาเห็นไหมคุณผู้ชมครับเรื่องเพศวิถีเป็นเรื่องปกติธรรมดาถ้าน้องแจ้งว่าเป็นไบเซ็กชวลคือน้องชอบไปทางผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับแต่ว่าน้องก็จะประกาศตัวเลยว่าน้องชอบสองเพศแต่ตรงนี้เขาไม่ประกาศตัวครับ demi เมื่อเขาคบอย่างลึกซึ้งแล้วคนคนนั้นจะเป็นเพศใดก็ได้เขาจะชอบคนคนนั้น นั่นหมายความว่าเขาจะไม่ระบุเพศอาจจะเป็นชอบผู้หญิงชอบผู้ชายชอบ trans people คือบุคคลข้ามเพศนะครับชอบเกย์ชอบเลสเบี้ยนต่างๆได้หมดเลยครับขอให้เขารู้สึกว่าเขามีความผูกพันทางใจและทางอารมณ์อย่างลึกซึ้ง เราจึงเรียกว่า demisexual ก็เป็นหนึ่งในเพศวิถีในปัจจุบันเช่นเดียวกันครับ
หนูอยากรู้ว่าถ้าสมมติเรารักแต่ว่าเราไม่ใคร่
ครับ
เราจะทำยังไงให้ชีวิตคู่มันไปกันรอดคะ
โอเค อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะว่าอย่างในหนังเรื่องนี้ นางเอกเนี่ย asexual ก็คือไม่ต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์กับพระเอกคือไม่ใคร่แต่ว่านางเอกคนนี้กับพระเอกเขารักกันใช่ไหมครับเขามีความรักแต่เขาไม่อยากไปเพศสัมพันธ์กันนะครับทีนี้ถามว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอคุณผู้ชมบางคนก็อาจจะงงเอ๊ะถ้าเราไม่ต้องการเพศสัมพันธ์ก็แสดงว่าเราอาจจะไม่รักหรือเปล่า
ใช่
กลับมาดูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อันบนสุดคือ asexual นะครับ แผ่นนี้จะเป็น asexual spectrum แปลว่าจะเห็นว่าแกนทั้งหมดเนี้ยอันนี้คือเรื่องของเพศวิถีที่จะมีเพศสัมพันธ์แต่ตรงนี้คือโรแมนติกวิถีก็คือเรื่องของอารมณ์รักนะครับ แสดงว่า asexual เห็นไหมเขาโยงมาเนี่ยเขาอาจจะตั้งแต่เป็น คนที่เป็นอะโรแมนติกก็คือไม่มีอารมณ์รักเลยก็เลยไม่อยากมีเพศสัมพันธ์หรืออาจจะมีอารมณ์รักกับเพศเดียวกันกับเพศตรงข้ามกับต่างเพศกับสองเพศก็ได้ฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเคสที่มีเพศวิถีแบบ asexual คือไม่ต้องการเป็นเพศสัมพันธ์กับเพศใดสามารถมีอารมณ์รักหรือว่า romantic orientation เนี่ยกับเพศใดๆตามที่เขารู้สึกอย่างเช่นนางเอกในเรื่องนี้นะครับตัวเขาเนี่ยมีพฤติกรรมในเรื่องของเพศวิถีก็คือ asexual แปลว่าไม่ต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์แต่ตัวเขาเนี่ยมีความเป็น hetero romantic แปลว่า มีอารมณ์รักอารมณ์โรแมนติกได้กับเพศตรงข้ามก็คือพระเอกนั่นเองนะครับแสดงว่าเขามีอารมณ์รักแต่ไม่ใคร่คือตัวเขานะครับทีนี้จะช่วยยังไงนะครับคำถาม ถ้าเกิดเป็นกรณีที่รู้มาก่อนอย่างเช่น เคสของหนังเรื่องนี้เนี่ย เขาก็จะใช้การพูดคุยกันครับนะว่าถ้าคุยกันแล้วเนี่ยเราสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหมด้วยความรักด้วยความผูกพันแต่ไม่ด้วยความใคร่เช่นอาจจะไม่มีเรื่องของกิจกรรมทางเพศหรือเพศสัมพันธ์กันเลยและสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเพราะความรักเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องประกอบด้วยเรื่องของเพศสัมพันธ์เสมอไปถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยกตัวอย่างเช่นในเรื่องนี้ถ้าฝ่ายชายยอมรับก็อาจจะอยู่ด้วยกันได้ครับก็คบกันไปเลยอาจจะอยู่กันด้วยกันจนแก่จนเฒ่าแบบเพื่อนคู่ชีวิตก็คือมีเรื่องของความผูกพันตกลงผูกมัดกันนะคือ commitment กันแล้วก็รักกันยกเว้นอย่างเดียวก็ ไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์นะครับก็คือไม่ต้องมีเรื่องของความหลงใหลเสน่หาหรือ passion กันก็ได้แต่ความรักมีได้นะครับก็คือมีเรื่องของความผูกพันใกล้ชิดหรือ intimacy ได้อย่างนั้นนั่นเองนะครับโอเคแล้วส่วนทางออกก็อาจจะหาทางออกอื่นก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นฝ่ายหนึ่งเช่นถ้าเกิดฝ่ายชายในเรื่องเนี่ยต้องการเพศสัมพันธ์บางครั้งอาจจะมีทางออกทางเพศในรูปแบบอื่นได้ยกตัวอย่างเช่นการช่วยตัวเอง หรืออย่างเช่น การมีบุคคลอื่นนอกบ้าน ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมี consent หรือมีการยินยอมตกลงปรงใจพร้อมกันนะครับ สิ่งนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ commitment เหมือนกัน ก็เป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าเขาตกลงกันที่จะยอมรับกัน เป็นความรับผิดชอบชนิดหนึ่งในครอบครัวที่เป็นได้เหมือนกันนะครับ เป็นทางออกซึ่งเราพบได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยที่เราเจอปัญหาในปัจจุบันน้องประเก่าทราบไหมครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าคืออะไรที่พบบ่อย คือบังเอิญถ้าไม่ใช่คู่ในหนัง นะที่รู้มาก่อน เป็นคู่ที่บังเอิญแต่ง หรือถูกให้แต่งงานนะครับ หรือที่สมัยก่อนเรียกว่าคลุมถุงชนนะปัจจุบันก็ยังมีนะครับ เช่น กลุ่มที่พ่อแม่เนี่ยอาจจะมีความร่ำรวยในชีวิต แล้วก็ต้องการที่จะสืบสานกิจการต่อ แล้วก็ให้ลูกเนี่ยแต่งงานกับคนคนนี้นะครับ หรือในบาง สังคมนะครับ บางชุมชนนะครับ ที่ยังมีการกำหนดว่าลูกต้องแต่งงานกับบุคคลคนนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันที่ถ้าบังเอิญเนี่ยฝ่ายหนึ่งไปแต่งกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ แล้วฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีเพศวิถีแบบ asexual ก็คือไม่ต้องการเพศสัมพันธ์ แต่ถูกบังคับแต่งแล้วแต่งไปแล้วเรียบร้อยทำยังไงล่ะ สมมติว่าเป็นหญิงนะ แล้วมีความรู้สึก asexual แต่งกับชายชายต้องการ ทีนี้ล่ะก็เกิดปัญหากันนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องมาพบแพทย์นะครับ แพทย์จะพูดคุยกันในระยะยาวนะครับ เป็นรายบุคคลเลยว่าจะช่วยเหลือเขายังไง แล้วเขาจะมีทางออกในครอบครัวเขาอย่างไร หรือเขาจะปรับเปลี่ยนเพศวิถีหรือเปล่าว่าจาก asexual เนี่ยให้กลายเป็น sexual แปลว่าให้ต้องการมีเพศสัมพันธ์ได้ ในระดับที่ตัวเองอยู่ในเกณฑ์ยอมรับและพึงพอใจได้ครับ
ก็ได้ความรู้เยอะมากจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แล้วก็คุณหมอตอบคำถามได้ดีมากๆแล้ว
ขอบคุณมากเลยแล้วบอกว่าขอบคุณน้องมาเก่าด้วยนะที่เอาซีรีส์มาให้พวกเราได้ดูแล้วผมแสดงว่าเราทุกคนทั้งเรากันเองและคุณผู้ชมก็ต้องไปติดตามดูนะครับว่า
ใช่
เป็นยังไงบ้างน่าสนใจแล้วก็ตรงกับที่เราพูดกันหรือเปล่านะครับแล้วก็จะได้เข้าใจเรื่องของวิถีทางเพศ ของบุคคลในโลกใบนี้นะครับที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็เป็นโอกาสเลยละที่ทางรายการของเราจะได้ให้ความรู้กับคุณผู้ชมในเรื่องของเพศวิถีหรือว่าวิถีทางเพศที่แตกต่างกันในสังคม ซึ่งเราเรียกว่าเป็นเรื่องของ diversity คือความหลากหลายนะครับและไม่ใช่เลยเอ่ยไม่ใช่การเบี่ยงเบนถูกไหมครับเป็นความหลากหลายในสังคมในโลกใบนี้ก็คือสีสันนะ colorful หรือว่าสเปกตรัมที่สวยงามนั่นเองครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ทางคุณผู้ชมมีอะไรที่สนใจนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ สามารถที่ inbox มาถามเราได้นะครับแล้วก็จะมาพูดคุยกันในรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนดีไหมครับ
ค่ะ
ลาคุณผู้ชมนะครับขอบคุณและติดตามเราในครั้งต่อไปกับผมนะครับหมอธิวุฒิ Sexologist และขอบคุณน้องประกอบมากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ